ลุคนี้ไม่ธรรมดา ลิซ่า Blackpink เสิร์ฟแฟชั่นสนามบินเท่ๆ สื่อเกาหลีจ้องลุคนี้เหยียบครึ่งล้าน เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา น้องลิซ่าและสมาชิกของวง Blackpink ได้ปรากฏตัวที่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้ เพื่อเดินทางไปยังกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ และเข้าร่วมตารางคอนเสิร์ต World Tour ประเทศต่างๆในเดือนธันวาคม และแน่นอนค่ะว่าแฟชั่นสนามบินของน้องลิซ่าในครั้งนี้ก็ถูกเหล่าบรรดาแฟนคลับชมแบบไม่ขาดปากเพราะเป็นสไตล์การแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์แม้ไม่ใช่สาวหวานแต่ออกไปแนวเท่ๆ ก็ดูเป็นที่น่าสนใจอย่างมาก และต้องบอกเลยค่ะว่าลุคนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะแค่เสื้อโค้ทตัวยาวก็มีราคาสูงถึง แปดหมื่นเก้าพัน บาท และไม่ว่าจะเป็นเสื้อสเวตเตอร์ กางเกง กระเป๋ารองเท้า หมวก กิ๊บหนีบผม พาสปอร์ต cover โดยเฉพาะสร้อยคอผีเสื้อที่มีราคาประมาณ หกพันสองร้อย บาท ซึ่งตอนนี้ก็ได้โซลเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และลุคนี้รวมๆแล้วมีมูลค่ามากกว่า สี่แสนหกหมื่นแปดพันหกร้อย บาท เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งลุคแฟชั่นสนามบินที่แฟนๆ ต่างพูดถึงเป็นอย่างมาก และก็เทใจให้ในความเท่ของน้องลิซ่ากันแบบเต็มๆ ในลุคแฟชั่นสนามบินในครั้งนี้ค่ะ และตอนนี้สี่สาว Blackpink ก็ได้ทัวร์คอนเสิร์ตที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าทัวร์คอนเสิร์ตในครั้งนี้ที่กรุงลอนดอนสี่สาว Blackpink จัดใหญ่จัดเต็มแบบไม่แพ้ที่อื่น โดยเฉพาะน้องลิซ่าที่ระดับความฮอตของเธอนั้น ดูเหมือนจะยิ่งเพิ่มดาเมจความเซ็กซี่และความน่ารักสดใสมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแฟนๆ ก็ได้แชร์โมเมนต์ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ และก็มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยถึงความฮอตของน้องลิซ่า จนทำให้ แฮชแท็ก Lalisa และ แฮชแท็ก Lisa Rocks London พุ่งติดเทรนด์ Twitter อย่างรวดเร็วค่ะ โดยเฉพาะโมเมนต์ที่น้องลิซ่าเต้นใส่กล้องด้วยความเซ็กซี่และความน่ารัก และเพิ่มดาเมจความฮอตในการเต้นเพลง Money ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าช็อตนี้ก็ทำเอาเหล่าแม่ๆและแฟนคลับต่างกรี๊ดกันรัวๆในความ so hot ของน้องลิซ่าค่ะ เรียกว่าน้องลิซ่าไม่เคยทำให้เหล่าแฟนคลับต้องผิดหวังจริงๆ กับการแสดงที่เธอได้โชว์ให้แฟนๆได้เห็นแบบเต็ม energy และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ